มาแล้วมาแล้ว Epson L Series ปรินเตอร์ตีใครๆก็ไล่ในความคุ้ม ทั้งงานพิมพ์คุณภาพด้วยหมึกแท้จาก Epson เครื่องทนทานใจได้เหมินบ่มีปัญหาเหมือนแท่งเถื่อน ถูกประหยัด คุ้มจริง แถมยังได้รับประกันค่าแรงและค่าอะไหล่ฟรี 1 ปีเต็ม แล้ววันนี้ทุกท่านจะได้พบกับ Epson Everywhere Saving Buddy ขาพร้อมด้วยกัปตัน L and Saving Gang ตีจะมามอบความคุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้ม กับบัตรกำนัลเมื่อซื้อ Epson L Series ทุกรุ่น แจกเต่านี้ยังบ่ปอ Epson ใจดีคือนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ นอกจากจะได้เครื่องใหม่ใส่กริบ แล้วยังได้รับบัตรกำนัลมูลค่าตั้งแต่ 500 ถึง 1,000 บาท แลกกันได้ทั้งเครื่องพิมพ์ สแกนเนอร์ เลเซอร์ dot matrix รุ่นเก่าๆ ทั้งแบบใจ๊งานได้และใจ๊งานบ่ได้ นำมาแลกซื้อเครื่องพิมพ์ Epson L Series L120 L210 L555 L800 L1300 และ L1800 ปะกั๋นตี้ร้านพอชคอม ร้านอินเกรสโอเอสเจียงใหม่ ร้านเด่นใจเทรดดิ้ง ร้านกูสปีดคอมพิวเตอร์ ร้านชิช้างคอมพิวเตอร์ ร้านเจียงใหม่สยามทีวี ร้านวิรชาคอมพิวเมท ร้านสมาร์ทอิงเจียงใหม่ ร้านสหพาณิชย์เจียงใหม่ ไอทีซิตี้ พาวเวอร์บาย ออฟฟิศเมท บานาน่าไอที และ JIB วันตี้ 24 ถึง 28 กรกฎาคม 57 นี้นะเจ้า